สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับรายการสูงวัยสุขภาพดี กับแนนและคุณหมออาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลกินเจ หลายท่าน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ อยากร่วมถือศีลกินเจเพื่อสุขภาพและความสบายใจ แต่ก็กังวลว่าจะขาดสารอาหารหรือไม่ วันนี้หมออาทิตย์จะมาแนะนำวิธีกินเจให้ถูกต้อง ไม่ขาดสารอาหาร และยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
สวัสดีครับ คุณแนน และคุณผู้ชมทุกท่าน เทศกาลกินเจ ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพักระบบย่อยอาหาร ลดการเบียดเบียนสัตว์ และถ้าเรากินให้ถูกต้อง ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดได้ด้วยนะครับ แต่ปัญหาที่พบได้บ่อยก็คือ ผู้สูงอายุมักขาดสารอาหารบางอย่าง เนื่องจากอาหารเจทั่วไปมักเป็นผักกับแป้งเยอะ แต่โปรตีนน้อยทำให้ร่างกายอ่อนแรงได้ อันดับแรกเลย เราต้องเข้าใจก่อนว่า การกินเจไม่ใช่แค่งดเนื้อสัตว์ แต่ต้องวางแผนให้ครบทั้ง 5 หมู่ โปรตีน มาจากเต้าหู้ ฟองเต้าหู้ ถั่วเหลือง ถั่วแดง ถั่วเขียว เมล็ดฟักทอง งาดำ คาร์โบไฮเดรต เลือกชนิดไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต ขนมปังโฮลวีต มันเทศ ไขมันที่ดี จากถั่วเปลือกแข็ง เช่นอัลมอนด์ วอลนัท หรือน้ำมันงา น้ำมันรำข้าว วิตามินและแร่ธาตุจากผักผลไม้หลายสี อย่างน้อยวันละ 4-5 สี เช่น แครอท ฟักทอง มะเขือเทศ คะน้า บรอกโคลี น้ำ ดื่มน้ำสะอาดวันละ 6-8 แก้ว ป้องกันภาวะขาดน้ำและท้องผูก สิ่งที่อยากย้ำคือ ควรเลี่ยงอาหารเจสำเร็จรูป อย่างพวกหมี่เจ ไส้กรอกเจ หรือเนื้อเทียม เพราะมักจะมีโซเดียมสูงมาก บางครั้ง1ซองมีโซเดียมเกือบ 1,000 มิลลิกรัม ในขณะที่ผู้สูงอายุไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันครับ ผู้สูงอายุมีความเสี่ยงขาดสารอาหารบางอย่างมากกว่าคนทั่วไป ได้แก่ โปรตีน ถ้าได้รับไม่เพียงพอจะทำให้กล้ามเนื้อลดลงง่าย เกิดภาวะที่เราเรียกว่าซาโคพีเนีย ทำให้ล้มง่าย อ่อนแรง แนะนำให้ได้โปรตีนวันละประมาณ 1-1.2 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม เช่น น้ำหนัก 60 กิโลกรัม ควรได้ 60-70 กรัมต่อวัน วิตามิน B12 ในพืชไม่มีเลย ผู้สูงอายุก็ยิ่งดูดซึมได้น้อยอยู่แล้ว ถ้าขาดจะมีอาการเหนื่อย เพลีย มือเท้าชา หรือสมองทำงานช้าลงได้ ดังนั้น ถ้ากินเจต่อเนื่องหลายวัน ควรปรึกษาแพทย์เพื่อเสริมวิตามิน B12 ธาตุเหล็ก เจอบ่อยในผู้หญิงสูงอายุ ถ้าขาดจะทำให้เพลีย แนะนำให้กินผักใบเขียวเข้ม เช่น คะน้า ป่วยเล้ง ถั่วแดง และควรทานคู่กับผลไม้รสเปรี้ยว เช่น ส้ม ฝรั่ง เพื่อช่วยให้ดูดซึมเหล็กได้ดีขึ้นครับ แคลเซียม และวิตามินดี เพื่อป้องกันกระดูกพรุน แคลเซียมจากนมถั่วเหลืองเสริมแคลเซียม เต้าหู้แข็งที่ทำจากแคลเซียมซัลเฟต และงาดำล้วนเป็นทางเลือกที่ดีครับ ใยอาหาร ผู้สูงอายุหลายท่านท้องผูกง่าย การกินผัก ผลไม้ และดื่มน้ำอย่างพอเพียงจึงสำคัญมากครับ ลองมาดูตัวอย่างเมนูที่เหมาะกับผู้สูงอายุนะครับ มื้อเช้า โจ๊กข้าวกล้องใส่เต้าหู้ โรยงาดำเล็กน้อย กินคู่กับผลไม้เช่นส้มหรือฝรั่ง มื้อกลางวันข้าวกล้อง บวกแกงเลียงผักรวม บวกเต้าหู้ผัดบรอกโคลี ของว่างบ่าย นมถั่วเหลืองไม่หวาน หรือกล้วยน้ำว้าหนึ่งลูก มื้อเย็น ข้าวโอ๊ตต้มใส่เห็ดหอม แครอท ฟักทอง กินคู่กับน้ำเต้าหู้ร้อน เมนูแบบนี้จะช่วยให้ได้โปรตีน คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ใยอาหาร และวิตามินครบถ้วนโดยไม่หนักเกินไปสำหรับผู้สูงอายุครับ กินมื้อเล็กๆ แต่บ่อย 4-5 มื้อ จะดีกว่ามื้อใหญ่ 2-3 มื้อ ใช้สมุนไพรเพิ่มรสชาติ เช่น ขิง ข่า ตะไคร้ แทนการปรุงเค็มหรือมัน ควรเดินออกกำลังกายเบาๆ หลังอาหาร ถ้ามีโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ความดัน หรือโรคไต ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเลือกอาหารเจบางอย่าง เช่น ผลไม้หวานจัด หรืออาหารเจสำเร็จรูปที่เค็มมากครับ สรุปสั้นๆสำหรับผู้สูงอายุที่อยากกินเจนะครับ เน้นโปรตีนจากถั่วและเต้าหู้ทุกมื้อ กินผักผลไม้หลากสี และธัญพืชไม่ขัดสี เลี่ยงของทอด มันจัด และอาหารเจสำเร็จรูปที่โซเดียมสูง ดื่มน้ำเพียงพอและเสริมวิตามิน B12 รวมทั้งแคลเซียมถ้าจำเป็น ถ้าปฏิบัติตามนี้ รับรองว่ากินเจแล้วได้ทั้งบุญ ได้ทั้งสุขภาพดีแน่นอนครับ
คุณหมอคะ เมื่อกี้หมอพูดถึงวิตามิน B12 แนนเชื่อว่าหลายคนคงสงสัยเหมือนกันว่า ถ้ากินเจแค่ 9 วัน จะขาด B12 เลยไหมคะ แล้วจริงๆ เราควรเสริมอย่างไรดีคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับคุณแนน ปกติแล้ววิตามิน B12 เป็นวิตามินที่พบเฉพาะในอาหารจากสัตว์ เช่นเนื้อสัตว์ ไข่ หรือผลิตภัณฑ์จากนม แต่ในอาหารเจจะไม่มีเลย ร่างกายของเรามีการสะสม B12 อยู่ในตับ ซึ่งสามารถใช้ได้นานหลายเดือนถึงเป็นปีเลย ดังนั้นถ้ากินเจเพียง 9 วัน ส่วนใหญ่ไม่ถึงกับขาดทันทีครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ ผู้สูงอายุมักมีระดับ B12 ต่ำอยู่แล้ว เพราะการดูดซึมลดลงตามอายุ บางคนใช้ยาลดกรด หรือยาคุมเบาหวานที่ทำให้ B12 ลดลงอีก ถ้ามีปัญหาสะสมอยู่เดิม อาการเหนื่อย เพลีย มือเท้าชา หรือเวียนหัวก็อาจเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น แม้จะกินเจแค่ 9 วันครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าผู้สูงอายุอยากเสริม B12 หรือวิตามิน B รวมระหว่างกินเจจะต้องกินประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นการเสริมทั่วไป ผมแนะนำ2แบบครับ วิตามิน B12 เพียวๆ ขนาดที่ใช้บ่อยคือ 25-100 ไมโครกรัมต่อวันสำหรับการป้องกัน แต่ในกรณีที่มีระดับต่ำมาก หรือดูดซึมไม่ดี อาจใช้ขนาดสูงกว่านี้ เช่น 500-1,000 ไมโครกรัมต่อวัน ซึ่งควรอยู่ในการดูแลของแพทย์ครับ วิตามิน B รวมจะมี B1 B6 และ B12 รวมอยู่ด้วย ขณะที่พบในผลิตภัณฑ์เสริมทั่วไป เช่น B1 ประมาณ 1.5 ไมโครกรัม B6 ประมาณ 2 ไมโครกรัม และ B12 ประมาณ 2-10 ไมโครกรัมครับ ปริมาณนี้ถือว่าเพียงพอสำหรับการเสริมในช่วงกินเจ 9 วันครับ ดังนั้นถ้าผู้สูงอายุต้องการเสริมเพื่อความมั่นใจ กิน B รวมวันละ 1 เม็ดหลังอาหาร ก็ถือว่าครอบคลุมและปลอดภัยครับ
อ๋อ แบบนี้เข้าใจง่ายเลยค่ะ สรุปว่าถ้ากินเจสั้นๆ 9 วัน ส่วนใหญ่ไม่ถึงกับขาด B12 แต่ผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงอยู่แล้ว ก็ควรเสริม B รวมวันละ 1 เม็ดเพื่อความสบายใจถูกไหมคะ
ใช่ครับคุณแนน ถูกต้องเลยครับ แล้วหากท่านใดมีอาการผิดปกติ เช่น เหนื่อยง่าย ชาปลายมือปลายเท้า หรือมึนหัว ควรปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจระดับ B12 โดยเฉพาะครับ
เป็นเคล็ดลับที่เข้าใจง่ายแล้วทำตามได้จริงเลยนะคะ ใครที่กำลังจะกินเจปีนี้ อย่าลืมลองนำไปใช้ดูนะคะ และก่อนจากกัน อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งให้ช่องของเราสูงวัยสุขภาพดีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระสุขภาพดีๆ จากหมออาทิตย์ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สุขภาพดีเริ่มที่ตัวเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ